สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับบนช่อง Sun TV นะผู้ชม หรือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนะท่านผู้ชมเนาะขณะนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชม แอดมินเดินทางมาทำข่าวคนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาขอตัวเลขนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมนี่คือหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืม แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม มองมาก็เห็นตัวเลขเลยนะท่านผู้ชมตรงนี้7557นะท่านผู้ชม7557นะครับอยู่บนหัวเรือนะ หัวเรือลำที่สองนะครับตรงนี้เนาะ นี่เลข5นะท่านผู้ชม ตรงนี้ไม่75ก็15นะท่านผู้ชมเนาะ7557 1551นะท่านผู้ชม อันนี้เหมือนหน้าคนเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยเหมือนหน้าคนเลยท่านผู้ชม ตัวเลขเปลี่ยนนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เห็นนะท่านผู้ชมเป็นเลข875นะนี่ขึ้นมา3ตัวเลยท่านผู้ชม875นะท่านผู้ชมเนาะ ที่มองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ875นะท่านผู้ชม8778 8558นะท่านผู้ชม7557 875นะท่านผู้ชมเนาะ875หรือ815นะท่านผู้ชมที่มองเห็นเนาะ8778 7557ท่านผู้ชมหรือจะเป็น8558ท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ875นะท่านผู้ชม8778 7557 8558ท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะหัวเรือลำที่สองนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง Sun TV นะท่านผู้ชมหรือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขตรงจุดนี้อีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็โรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้นะท่านผู้ชมนะเราจะเข้ามาขอตัวเลขด้วยกันสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้นะผู้ชม ลูกก็มาขอโชคขอลาภท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขขึ้นแล้วนะผู้ชมรูปแป๊บเดียวเอง5885นะผู้ชม8558นะผู้ชมเนาะจุดนี้นี่เลข8นะผู้ชม ด้านบนเป็นเลข5นะผู้ชมเนาะ8558นะท่านผู้ชม เห็นชัดเจนไหมท่านผู้ชม8อยู่ล่างนะครับท่านผู้ชม5อยู่บนนะ เห็นเป็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ8558นะท่านผู้ชม เอ๊ะแปลกจริงๆท่านผู้ชมทำไมเห็นตัวเลขเหมือนกันล่ะ875ท่านผู้ชมเหมือนตัวเมื่อสักครู่นี้เลยอ่ะ8778 7557 8558ท่านผู้ชมสองจุดทำไมเห็นเหมือนกันเลยท่านผู้ชม875นะผู้ชมเนาะ8778 7557 8558นะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะ875นะท่านผู้ชม8778 7557 8558นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำหนดกับเรา บนช่อง Sun TV นะผู้ชม หรือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นนะผู้ชมก็จะเป็นเลข875นะผู้ชมเนาะ8778 7557 8558นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทั้งช่องของเราพบกันบนช่อง Sun TV หรือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย